ในพื้นที่ต่างๆที่ถูกน้ำท่วมมีอะไรบ้างเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยนะครับนะมันก็มีทรัพย์สินสำหรับผู้ที่รอการขายอยู่เนี่ยประมาณสักขอโทษดีมีตัวเลขเตือนมาอันหนึ่ง134266เนี่ยนะรอการขายอยู่เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ 38% ของ 134266 ก็คือ 134,000 เนี่ยที่อยู่ในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมไปตามพื้นที่ต่างๆและมีทั้งหมด 78 ทำเลนะแต่ที่ถูกน้ำท่วมไปเนี่ยส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับไม่ใช่ทุกโครงการที่มีปัญหานะดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วน้ำท่วมเนี่ยมันก็ได้มีผลโดยเฉพาะนะครับของว่าจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องราคาตก มีกรณีตัวอย่างยกให้ฟังนะครับ ปี 38 น้ำท่วมที่ว่าเนี่ยนะครับท่วมเข้าไปถึงพระบรมมหาราชวังเลยนะ ยังเฉยๆถึงสุขุมวิทอะไรต่างๆแต่เดี๋ยวนี้เราปล่อยให้สุขุมวิทน้ำท่วมคงไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามีรถไฟฟ้าด้วยใช่ไหมครับนี้ บรรลัยแน่นอนนะครับนะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ไม่ทำให้ราคาที่ดินตกนะราคาที่ดินในกรุงเทพไม่เคยได้ข่าวว่าตกนะครับเพราะ39 40เนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นอยู่ใช่ไหม38 39เนี่ยนะครับยังอยู่ในช่วงขาขึ้นอยู่ดังนั้นไม่มีปัญหา หาดใหญ่น้ำท่วมปีที่แล้วเนี่ยบางคนบอกต้องย้ายเมืองหาดใหญ่หนีเลยนะครับปรากฏว่า6 เดือนให้หลังเนี่ยหาดใหญ่นี่บูมใหญ่เลยเพราะว่านักท่องเที่ยวจากมาเลมาสิงคโปร์มาพวกนี้ก็มาหาครอบครัวที่2ที่3อยู่ที่นี่บ้างนะแล้วก็3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็หนี ภัย มาซื้อบ้านอยู่แถวนั้นเยอะเห็นไหมบอกว่าอสังหาริมทรัพย์บูมทั้งที่เพิ่งผ่านไปแค่ไม่ถึง6 เดือนเป็นต้น นะปีนี้บางคนบอกว่ามกราคมน้ำท่วมไม่ท่วมครับอยู่รอบนอกเห็นไหม นะดังนั้นมันไม่ได้ท่วมบ่อยๆถ้าเราดูแลให้ดีๆเนี่ยครับอันนี้เป็นแค่ปัจจัยแค่ชั่วคราว ใช่ไหมหรือน้ำท่วมที่นิวออร์ลีนนะหนักกว่าเราอีกไหมครับพายุพัดกระหน่ำมาเนี่ยนะครับนะราคาบ้านก็ไม่ตกนะ ยกเว้นถ้าบ้านหลังไหนที่มันแบบว่าถูกน้ำท่วมไปแล้วไม่ซ่อมขายตามสภาพหลอยถ้วยอย่างนั้นเนี่ยราคาต้องตกแน่นอน5 ล้าน3 ล้านขายได้บอกยังไม่รู้เลย นะแต่ถ้าเราใส่ตะกร้าล้างน้ำให้ดีเนี่ยครับขายได้แน่ๆ นะแต่ต้องรอเวลาหน่อยต้องกัดฟันก่อน นะกัดให้เลือดสาดไปเลยนะครับเพราะว่าเราขายทันทีไม่ได้นะต้องรอเวลานะราคาก็ไม่ตกราคาบ้านที่นิวออร์ลีนเนี่ยมันตกเอาปี50ครับ นะพายุพัดกระหน่ำปี5ปี48ปี50ราคาบ้านตกเนื่องจากว่าวิกฤตเศรษฐกิจ hamburger crisis ไม่ได้เกิดจากเรื่องภัยธรรมชาติเลย นะภูเก็ตสึนามิตายไปตั้ง 3,000 กว่าคนเนี่ย ถึงแม้จะเกิดภายในวันเดียวไม่ใช่น้ำท่วม2 เดือนเนี่ยแต่คนตายไปตั้ง 3,000 กว่าคนเนี่ยนี่ตายไปไม่กี่ร้อยคนใช่ไหม นะมันยังไม่เกิดปัญหาเลยบางคนบอกว่าโอ้โหคนไม่กล้ามาท่องเที่ยวอะไรต่างๆเกิดปัญหาถ้าโรงแรมถูกทำลายไปเพราะสึนามินะแน่นอนราคาตกแน่ๆแต่ที่ดินเนี่ยนะครับผมสำรวจดูเนี่ยที่ดินที่หาดป่าตองหาดแรงหลายเนี่ยราคาไม่ตก แต่ไม่ขึ้นไปพักหนึ่งนะช่วงปี47กับ48เนี่ยนะครับแต่ฝั่งตะวันออกเนี่ย เอาสปัมอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยครับราคายังขึ้นอยู่เพราะเขาเชื่อว่าสึนามิคงไม่มาทางทะเลกระบี่แถวนั้นใช่ไหม แต่หลังจากนั้นราคาก็ขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆที่แถวเอา ที่หาดป่าตองเนี่ยครับตอนที่เรา survey ปี47นะ ไร่ละ40 ล้านเดี๋ยวนี้ไร่ละ100 ล้านแล้วครับ ใช่ไหมขึ้นมาโดยตลอดดังนั้นอย่าตกใจนะครับถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าถ้าเกิดปัญหาเรื่องสึนามิหรือภัยธรรมชาติเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลย นะแต่บางทีมันทำให้ขู่ให้เรากลัวพวกนักวิทยาศาสตร์บางคนพูดถึงเรื่องโลกร้อนมันเอารูปไอ้พวกหมีแพนด้าเนี่ยไม่ใช่หมีแพนด้าหมีขั้วโลกเนี่ยมันมาเกาะอยู่ตรงน้ำแข็งที่ใกล้ละลายแล้วมันมาเมคถ่ายหรือเอาเรือนะเรืออยู่กลางทะเลทรายบอกว่าโลกร้อนปัดโธมันเป็นเพราะว่ารัสเซียมันสูบน้ำจนแห้งทะเลทรายแห้งอ่ะ มันหลอกลวงประชาชนไม่ใช่ประชาชนใช่ไหม หรือว่าอัลกอร์มันบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ในหนังเรื่อง Inconvenient Truth นะในอังกฤษจะฉายได้ก็ต่อเมื่อให้นักอาจารย์ บอกนักเรียนว่าเนี่ยมันผิดข้อไหนบ้างที่มันฉายหนังเรื่องนี้หนังเรื่องนี้มันสร้างมาผิดตรงไหนบ้างไม่ใช่สอนให้เราเชื่อส่งเดชแบบบ้านเราใช่ไหมแต่เราเชื่อมากจนเกินไปนะในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ แม้แต่แผ่นดินสึนามิที่เกิดในปี 47เนี่ยนะเมื่อ100 ปีแล้วเกิดขึ้นมาหนหนึ่งตอนที่เกิดกรากาตัวระเบิดนะ เสียงดังถึงกรุงเทพนะเรานึกว่าฝรั่งเศสยิงปืนใหญ่ใส่เมืองไทยเพราะตอนนั้นมีคดีพิพาทรศ112ก็อยู่แต่จริงๆกรากาตัวระเบิดแผ่นดินที่แถวนั้นนะมืดไป3 เดือนนะ ถ้าวันนี้เกิดขึ้นอีกทีเนี่ย CNN นะมันคงรายงานข่าวจนกระทั่งว่าบางคนเนี่ยหนีใครไปเข้าเฝ้าพระเจ้าก่อนนะ เพราะถ้าเกิดตายพร้อมกันขึ้นมาโลกแตกขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวพระเจ้านับไม่ถูกใครเป็นใครบ้างใช่ไหมไปก่อนดีกว่าเป็นต้นอะไรเงี้ยใช่ไหม โลกยังรอดมาได้เลยที่ร้ายกว่านั้นนะเกาะซุมบาวาอันนี้ไม่ใช่นิทานนะเมื่อสมัยรัชกาลที่2เนี่ยอยู่ใกล้ๆบาหลีผมไปประเมินเกาะลอมบอกใกล้ๆกันมาเนี่ย ภูเขาไฟระเบิดจนกระทั่งว่าปีนั้นนะยุโรปไม่มีหน้าร้อนอ่ะ เพราะว่ามาแผ่นดินถูกปกคลุมด้วยฝุ่นอ่ะจนพระอาทิตย์ส่องลงมาไม่ถึงไม่มีหน้าร้อน นะเรายังรอดมาแล้ว นะที่ร้ายแรงกว่านั้นคือเมื่อ 70,000 ปีที่แล้วเกิดยังไม่เกิด 70,000 ปีที่แล้วเนี่ยภูเขาไฟโทบ้าเนี่ยนะครับตอนนี้เป็นทะเลสาบไปแล้วอยู่ที่เกาะสุมาตราใกล้ๆบ้านเรานี่แหละเป็น super volcano มาระเบิดตู้มเนี่ยนะ ลาวากระเด็นไปถึงอินเดีย มันต้องเป็นภูเขาไฟหนุ่มฉกรรจ์แน่นอนใช่ไหม เพราะปกติภูเขาไฟระเบิดลาวามันแค่ไหลย้อยติ๋งๆเฉยใช่ไหมไม่มีพลัง อันนี้มันพุ่งไปถึงนู่นเลยนะ แสดงว่ามันร้ายแรงมากเลยนะโลกเรายังรอดมาเลยตอนนั้นเกิด Ice Age ตามในหนังนะเรื่อง Ice Age หนังการ์ตูนเนี่ยนะโลกลด อุณหภูมิลดลงไปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเนี่ยยังไม่มีปัญหาดังนั้นอย่าไปตกใจมากเกินไปนะครับบางคนมันชอบขายฝันนะไม่มีงานทำนะให้เราตกใจจนเกินไปนะครับหน้าถัดไป นะ หมดเวลาแล้วนะทีนี้เนี่ยดังนั้นถ้าเราเป็น developer ส่วนมากเป็นรายไม่ใช่เป็นนักพัฒนาที่ดิน มหาชนเนี่ยนะครับเราก็ต้องสร้างแบรนด์นะสร้างแบรนด์ก็คือว่าเราต้องสร้าง intangible asset อย่างที่พูดให้ฟังเนี่ยครับแต่ต้องอย่าให้มันขึ้นอยู่กับ personal goodwill นะเป็นเรื่องของ corporate goodwill ผ่านไปนะครับอันนี้ถ้าจะสร้างวิวแบรนด์จริงๆเนี่ยมันต้องอยู่ที่ต้องทำปฏิบัติตามกฎหมายโดยเคร่งครัดไม่ใช่ไปเที่ยวแจกของไปปลูกป่าไปทำอะไรทุเรศส่งเดชอย่างนั้นนะครับอันนั้นเป็นแค่ face lifting นะอันนี้ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายไม่ไปโกงลูกค้าว่างั้นลูกค้าเกิดความเชื่อถือบริษัทส่วนใหญ่ที่ซื้อขายบ้านทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่มีคนไปซื้อติดต่อกันเนี่ยเพราะว่าบอกต่อกันใช่ไหมไม่ใช่ส่วนใหญ่ประมาณ1 ใน 3อ่ะ1 ใน 4บอกต่อใช่ไหมถ้ามีการบอกต่อที่ดีๆนะคนเชื่อถือเรานะอย่างเช่นหน้าน้ำน้ำท่วมเราก็ไปช่วยเหลือเขาเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เรามีชื่อเสียงที่ดีแล้วก็มี มาตรฐานจรรยาบรรณที่ดีนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญก็อาจจะไปช่วยเหลือสังคมบ้างนิดหน่อยนะครับผ่านไปนะครับ นะเราถ้าเราทำธุรกิจประเภทอย่างนี้มันสร้างแบรนด์ไม่ได้หรอก นะบริษัทมหาชนหลายแห่งเลยนะหรือบริษัทใหญ่โตเนี่ยนะบอก ยาทารักแร้ขาว ทาผมทีเดียวหายซักผ้าทีเดียวจากผ้าสีเป็นผ้าหมองผ้าหมองเป็นผ้าสีเนี่ยนะครับไอ้ผ้าหมองเป็นผ้าขาวเนี่ยมันโกหกมันทำได้เลย นะอันนี้ไม่ได้สร้างแบรนด์เลยสักนิดหนึ่งใช่ไหมมันแค่โฆษณาส่งเดชเฉยๆนะครับผ่านไปดังนั้นเราต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมที่ดีอันนี้เป็นหนังสือเล่มหนึ่งเขียนขึ้นมาเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะในเว็บไซต์เนี่ยชื่อ http/ เนี่ย csr ไทยเนี่ยครับ ดาวน์โหลดฟรีเพราะถือว่า เป็นเรื่องที่ควรจะไว้เป็นความรู้กับทุกๆฝ่ายเนี่ยครับลองดูได้นะครับหน้าถัดไป นะเราคงไม่มีเวลาอธิบายก็ผ่านไปแล้วกัน หมดแล้วนะ <laughs> นี่ก็ไม่มีอะไรโฆษณาชวนเชื่อเฉยนี่เป็นสกสนะบอกว่าน้ำคงไม่ท่วมนะครับผมก็เดาส่งเดชบ้างแล้วกันนะถือว่าอย่างนั้นแล้วกันนะ แล้วก็ คงจะไม่เกิดฟองสบู่นะเนื่องจากว่าเราก็ มีการเตรียมตัวที่ดีขึ้นนะแล้วก็มีภาวะเรื่องของภัยธรรมชาติบ้างอะไรต่างๆบ้างแล้วก็ราคามันคงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างที่เรียนให้ทราบเนี่ยครับปีที่แล้วราคาที่ดินเพิ่มขึ้น 4% ปีนี้คงจะประมาณสัก 4-5% เหมือนกันนะครับนะมันคงไม่ได้ลดราคาลงไปนะนี่ก็เป็นโดยสรุปก็เป็นอย่างนั้นนะครับก็ พอดีเหลืออีก3นาทีพอดีมีคำถามไหมครับ ไม่เลยจะเลือกสักที มีไม่มีท่านใดถามไหมครับ ถามแทนท่านอื่นก็ได้ ถามแทนท่านอื่นก็ได้มีไหมครับ ไม่มีนะ ไม่เลยจะเบรกสักที ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาเลย มีไหมครับไม่มีเนี่ยครับก็ยังไงก็ มาถ่ายรูปให้บ้างดิ ไปลง Facebook นะก็ถ้าไม่มีเนี่ยก็อยากจะเรียนว่าผมก็ เห็นทาง บริษัท Qgoal เนี่ยนะครับก็จัดสัมมนาขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการให้ประโยชน์กับทุกฝ่ายเนี่ยครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าทุกท่านก็มาฟัง ด้วยความมีใครจ้างมาไม่มีนะมาด้วยตัวเองเนี่ยครับแล้วก็เสียสละเวลามาเนี่ยครับนะก็ถือว่า ทุกคนก็สนใจเรื่องความรู้ต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องข้อมูลต่างๆที่ฟรีๆเนี่ยครับในเว็บไซต์มีให้ดูฟรีได้นะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดบางเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของ ข้อมูลในรายละเอียดลึกๆในอีกเรื่องหนึ่งนะครับยังไงก็ถ้ามีอะไรก็อีเมลหรือโทรคุยกันได้อันหน้าถัดไปนิด มีอีเมลเนี่ยนะโอ้ นะก็มีอะไรอีเมลคุยกันได้นะครับหรือว่า add เป็นเพื่อนกันก็ได้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ ฟังกันยังไงก็ตื่นขึ้นมาพักผ่อนบ้างนะครับถ้าเกิดใครหลับไปนะขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมขอขอบคุณดรโสภณพรโชคชัยมากนะครับ ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาให้ความรู้เรานะครับผมเนื่องจากว่า session ถัดไปเนี่ยจะเป็นรอบบ่าย3ซึ่งตอนนี้เราจะพักเบรก 15 นาทีนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ผ่อนคลายก่อนเพราะวันนี้ผมดูทุกท่านเครียดมากเลย มาแบบว่าค่อนข้างไม่ยิ้มแย้มอาจารย์ถามอะไรไม่ยกมือเลยนะครับ จริงๆ ยกมือได้นะครับเราเป็นเด็กอเมริกาแล้วเพราะว่าเราไม่ต้องเป็นเด็กไทยยุคเก่า ที่แบบว่าไม่ต้องให้ความร่วมมือกับทางวิทยากรได้ ขอขอบคุณดรโสภณมากนะครับผมแล้วก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ พักเบรก 15 นาทีนะครับ แล้วก็ช่วง 3 โมงในเจอ session ถัดไปครับผม ขอบคุณครับ ต้องบอกว่าได้รับเกียรติจากอาจารย์ปริญญาชุมลุมนะครับผมรองผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการค้าการลงทุนแผนใหม่หรือ ITDC ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ปริญญาด้วยครับผม ต้องวันนี้อาจจะเบื่อหน้าผมนิดนึงครับว่าพอดีช่วง2นี่ผมเองต้องเข้ามาคุยด้วยขอเชิญอาจารย์นั่งครับผม
ครับ โอเค ขยับสักนิดหน่อยครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ช่วงต่อไปนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกับคุณไก่เราคุยกันสบายๆนะฮะใครมีคำถามอะไรยังไงก็ตามแต่ก็เชิญได้นะฮะไม่ต้องมานั่งรอจนทั้งถึงสุดท้ายก็ได้นะครับเราถือว่าเรามาคุยกันเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาผมเชื่อว่าหลายท่านคงเครียดกับการคุยกับลูกค้าของท่านมาพอสมควรแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วกันนะฮะ
ได้ครับได้
ครับครับ
ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากคนไทยเนี่ยจะชอบเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่าชอบการคาดการณ์ นั้นเรื่องแรกที่เราจะถามอาจารย์ปริญญาเนี่ยเราก็คือบอกว่าจากการคาดการณ์สถานการณ์ของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ปี
ครับ
55 เนี่ยในมุมมองทางการตลาดเนี่ยอาจารย์คิดเห็นว่าเป็นอย่างไรครับในปี 55 นี้
โอเค เรียกว่าการคาดการณ์นะฮะไม่ใช่การพยากรณ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมดังนั้นต้องเป็นหมอลักษณ์นะครับ
หลายคนจะชอบบอกว่าเฮ้ยพยากรณ์ว่าจะอะไรยังไงนะฮะ แน่นอนครับเมื่อกี้หลายท่านคงเห็นสภาพการหรือว่าสภาวะตลาดนะครับอสังหาริมทรัพย์ที่ท่านอาจารย์ดร.โสภณได้ลอง present ขึ้นไปเมื่อกี้แล้วนะครับว่าเอ้ยปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยความแตกต่างจะเป็นยังไงโดยภาพรวมเนี่ยผมมองคล้ายๆกับของท่านอาจารย์ดร.โสภณหมดนะฮะอาจจะมีอยู่บางส่วนนั่นเองครับที่ผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากปัจจัยต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ตลาดในช่วงแรกเนี่ยอาจ จะยังชะลอตัวอยู่นานกว่าเริ่มเข้าไตรมาส 3 นิดเล็กน้อยเพราะอย่างนี้ฮะคือจริงๆแล้วมันเนื่องจากหลายๆอย่างที่คนหนึ่งก็คือว่ายังรู้สึกเข็ดๆกับเมื่อเดือน ตุลาพฤศจิกาปีที่แล้วอยู่อันนั้นส่วนหนึ่งนะฮะที่น้ำท่วมกับอย่างที่สองครับแนวโน้มที่ทุกวันเนี้ยเราเจอสภาพการของข่าวเนี่ยรุมเร้าว่า สภาวะอากาศมันจะเป็นยังไงนี่หน้าหนาวแล้วทำไมที่นี่ร้อนลำปาง40กว่าองศาเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วอยู่ดีๆฝนตกคือไอ้คนที่พูดไม่ใช่ใครเลยครับสรยุทธ์ คำถามคือเชื่อใครก็ไม่รู้แต่สรยุทธ์อ่ะ นะครับน่าเชื่อไหมฮะ ก็ไม่รู้แหละนะผมว่าเขาก็น่าเชื่อพอสมควรกับคนที่เป็นหมู่มากถูกไหมฮะเรามองกันในด้านของกระแสของข่าวที่สำคัญอีกอย่างนึงครับที่จะทำให้ความมั่นใจมันอาจจะชะลอตัวออกไปอีกหน่อยเนี่ย ก็นักวิชาการ ถามว่าท่านเชื่อใครมั่งครับช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยฮะ หรือเราอยู่อสังหาเราไม่เชื่อใครไม่จริงมันไม่ท่วมหรอกไม่ท่วมไม่ท่วมบ้านผมท่วมนะ ซึ่งเจ้าของโครงการเขาบอกว่าไม่ท่วมเอาอยู่ คราวหลังจะไม่เชื่อแล้วใครบอกเอาอยู่นี่ผมทิ้งเลยนะ ฮะถามว่าเชื่อใครครับช่วงที่ผ่านมาช่วงน้ำท่วมฟังใครเยอะที่สุดฮะ นายก นายกจะสร้างเขื่อนคอนกรีดผมยังงงๆอยู่ว่าอยู่ที่ไหนเนี่ย รู้จักไหมฮะ รู้จักไหมฮะไม่รู้จักครับจริงเหรอ รู้จักไหมฮะวันนั้นเห็นเขาบอกก็แถลงนโยบายอยู่ว่า นายกจะสร้างเขื่อนคอนกรีดผมก็นั่งฟังตั้งนานที่ไหนวะรู้จักแต่แก่งเสือเต้น เพื่อนผมบอกว่าลองสะกดสิ คอนกรอีตออ๋อคอนกรีต ผมก็เลยงงๆว่าอ๋อท่านจะสร้างเขื่อนคอนกรีตทำไมท่านสร้างเขื่อนคอนกรีตผมก็เลยไม่ค่อยเชื่อรัฐบาลเท่าไหร่ นะฮะ ก็เลยเชื่อ ท่านอาจารย์เสรีซะเยอะผมเชื่อว่าตอนนั้นหลายคนก็ดูท่านพยากรณ์นะว่ามันจะมาทางไหนไปทางไหนมาทางไหนเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วผมไม่ได้ดูเองนะครับพอดีน้องชายผมดูเขาบอกว่าเนี่ยอาจารย์เสรีบอกว่าปีนี้ก็ท่วมอีก เยอะหรือน้อยแกยังไม่บอกนะแกบอกปีนี้ก็ท่วมอีกแล้วพอดีผู้ดำเนินรายการถามว่าอาจารย์ครับ แล้ว ที่บ้านอาจารย์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างบ้านแกอยู่เมืองเอกใช่ไหมฮะอ๋อเรียบร้อยครับก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยซ่อมไม่ซ่อมฮะ เพราะเดี๋ยวมันท่วมอีกเอาเฮ้ย เอาแกพูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะ เฮ้ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ฟังข่าวอีก Facebook มาเลยผมเห็นหลายคนเนี่ย forward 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 กันมาแท็กกันมาเรื่อยๆนะครับโพสต์มาเรื่อยๆอาจารย์ดร.อาจองค์ชุมสายบอกว่าเมษาเนี่ยท่วมแน่เอาเว้ยเฮ้ย ชีวิตจะเอายังไงกับฉันวะเนี่ย แล้วคน มันตระหนกนะครับเพราะนั้นผมมองว่าการพิสูจน์ชัดเจนที่สุดเนี่ย ก็คือเมื่อมันถึงหน้าฝนตามฤดูกาลของมันจริงๆ ก็คือเริ่มเข้ามาสู่ช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาสิงหาแถวๆนั้นนะครับตรงนั้นน่ะจะเป็นการวัดแล้วว่าถ้าเชียงใหม่เริ่มเห็น พิษณุโลกเริ่มเห็น นครสวรรค์เริ่มเห็น ถ้ามันมีน้ำความเชื่อมั่นจะเริ่มลดลง แต่ถ้าเกิดน้ำมาไม่ถึงนครสวรรค์ ไม่เข้าอยุธยา โอ้วัดชัยแห้งโอ้ยเหลือแห้ง แน่นอน เพราะนั้นตอนนี้ครับมันเท่ากับว่า เราจะสามารถ เห็นได้ว่าน้ำจะมาหรือไม่มาเมื่อไหร่ เพราะว่าปีที่ผ่านมาก็เริ่มมีคนจดสถิติไว้ว่าเมษาพฤษภาเขื่อนแห้งมาก เขื่อนป่าสักนี่แห้งแบบไม่มีน้ำเลยครับแต่พอกรกฎาปุ๊บน้ำเต็มเฮ้ยหมายความว่ายังไงเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้ปีนี้ครับเท่าที่เห็นเนี่ยถ้าคนจับสถิติปีที่แล้ว การคาดการณ์หรือว่าความเชื่อมั่นจะเกิดก็ต่อเมื่อกรกฎาสิงหาเริ่มเห็นหรือไม่เห็นว่าน้ำเป็นยังไง ถ้าเขาเริ่มมองเห็นว่าไม่น่าจะมาแสดงว่าช่วงไตรมาส 3หรือครึ่งปีหลังเนี่ยตลาดก็น่าจะขยับขึ้นมาได้
อืม
นะฮะมันมีผลจากหลายๆอย่างเหมือนกันกับความเชื่อมั่นของคน นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จากปีที่แล้วที่ก่อนที่น้ำจะท่วมนะครับนโยบายบ้านหลังแรกเนี่ยนะฮะ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับกับนโยบายบ้านหลังแรก เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขารวยเขาคงไม่มีบ้านหลังแรกกันมากเพราะฉะนั้นการซื้อบ้านหลังแรกของคนรวยเนี่ยโอกาสมันน้อยอยู่แล้ว แต่คนฐานะปานกลางหรือว่าคนจนมากกว่าที่มักจะมีบ้านหลังแรกคำถามก็คือว่าปีที่แล้วอาจจะมีบ้านของหลายๆคนเช่นคุณพ่อคุณแม่ท่วมไปยังต้องเอาเงินมาซ่อมอยู่ปีนี้จะซื้อบ้านหลังแรกได้แค่ไหนหรือว่าจะมีกำลังเท่าที่ตั้งใจเมื่อปลายปีที่แล้วหรือเปล่าเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นตลาดอาจจะชะลอตัวแต่ว่าตลาดในเขตเมืองชั้นในเนี่ยครับถ้าเกิดว่ายิ่งใครทำอาคารชุดอาคารสูงคอนโดมิเนียมพวกนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าตลาดพวกนี้เนี่ยจะเริ่มเห็นชัดขึ้นนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้ว ถึงแม้จะมีบ้านอยู่แล้ว ก็บ้านฉันน้ำท่วม แล้วพอดีฉันไม่มีที่อยู่เลย ถ้าเกิดซื้อคอนโดซื้อห้องชุดเอาไว้สักที่หนึ่ง ในเมืองชั้นในบ้าง
อืมครับ
ฉันอาจจะสะดวกในการไปทำงานเพราะว่าปลายปีที่แล้วเนี่ยผมเห็นมีหลายคนบ่นมากเลยครับ น้ำท่วมเนี่ยเข้าใจ แต่ทำไมไม่ไปท่วมที่บริษัทฉันมาท่วมบ้านฉันทำไม ใช่ไหมฮะเพราะเจ้านายไม่ปิดบริษัทเพราะบริษัทไม่ท่วมแต่ฉันต้องไปทำงานแล้วน้ำท่วมนอนบริษัทก็ไม่ได้ชีวิต นะครับผมเชื่อว่าหลายคนอยากแช่งให้กรุงเทพชั้นในท่วมและบ้านเราไม่ท่วม <laughs> ใช่ไหมแต่ไม่กล้าพูด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะนี่เป็นเรื่องอีกอย่างนึงที่ตลาดตัวนี้คนจะเริ่มมองแล้วพร้อมกับความคิดของคนที่เปลี่ยนไปด้วยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับเดี๋ยววิทยากรท่านต่อไปคงมาคุยให้ฟังเรื่องนี้นะฮะแล้วก็ มีบางอย่างที่ผมลองจดโน้ตเอาไว้นะครับจากเมื่อกี้นี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมี ตลาดบางตลาดหรือพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยที่มันอาจจะเกิดขึ้นมาได้อย่างเช่นเมื่อกี้อาจารย์ก็คงเกริ่นไปแล้วว่าโอ้โหช่วงที่ผ่านมานี่ หัวหินไม่มีไข่ขาย ผมโอ้โหให้ชีวิตมันจะอะไรขนาดนั้นไหมเนี่ยหัวหินไม่มีไข่ขายนะครับเพราะคนไปแน่นมากนะฮะ ชลบุรีแหลมฉบังศรีราชาพัทยาหาที่นอนไม่ได้ นะครับเพราะคนเยอะมาก เพราะฉะนั้นไอเรื่องของการตระหนกเนี่ยครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะผมไม่ได้มองว่าตลาดนี้จะถึงขั้นที่เรียกว่าแบบพีคตลอดเวลาแต่มันจะเริ่มเป็นตลาดที่คนเริ่มมองแล้วว่า เฮ้ย ไปมีเอาไว้สักห้องหนึ่งไปมีเอาไว้สักหลังหนึ่งไปมีเอาไว้สักที่หนึ่งเนี่ยก็ไม่น่าจะเสียหายเพราะยังไงยังไงก็ถือว่าไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวได้ นะครับแต่ลายที่น่าจะน่าสนใจเนี่ยถ้าเกิดมองสมมุติว่าผมถามทุกท่านว่าระหว่างไปเขาใหญ่
อืม
นะฮะไปชลบุรีกับไปหัวหินเนี่ยทางไหนน่าจะไปได้ดีกว่ากันฮะ
ตอบได้นะครับตอบได้นะครับหลายท่านงึมงำงึมงำงึมงำกัน
ใจเย็นฮะไม่มีอะไรผิดนะครับเรานั่งคุยกันฮะผมไม่ใช่คุณครูเอาตอบไหม
นะครับ
ไม่ตอบผิดนะครับ
อ่า
คิดว่าทางไหนกันฮะ ชลบุรีเพราะอะไรครับ
ผับ
ใกล้
นึกว่าผับเยอะชลบุรีผับเยอะอ่า
ผับเยอะ ทองหล่อก็พอแล้วมั้งครับผับเนี่ย
อ๋อ
<laughs> นะฮะโอเคครับชลบุรีนั้นต้องถือว่าใกล้เพราะขับรถจริงๆแล้วแค่ประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับอย่างไกลๆหน่อยก็2ชั่วโมงก็น่าจะถึงที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ทางไปเนี่ยมีหลากหลายทาง นะฮะท่านจะวิ่งมอเตอร์เวย์ก็ได้และที่สำคัญคือทางหนึ่งที่น้ำไม่ท่วมแน่คือขึ้นบุรพาวิถีไป ถ้ามันท่วมก็จบนะฮะชีวิตไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมเองเป็นคนหนึ่งที่ประสบภัยแล้วก็ไปอยู่แหลมฉบังมานะครับไม่น่าเชื่อว่าแหลมฉบังแน่นขนาดนี้ผมหาแทบไม่ได้แต่ว่าผมสบายใจเรื่องการเดินทางมากเพราะว่าเดินทางไปกลับผมค่อนข้างมั่นใจว่าลงบุรพาวิถีปุ๊บต่อทางด่วนปุ๊บเนี่ยผมเข้าเมืองได้แน่นอนแต่ถ้าใครไปหัวหิน สังเกตไหมครับ วันที่เขาบอกว่าพระรามสองน้ำมาถึงแล้วเนี่ยชีวิตเป็นยังไงบ้าง
โอ้พี่
เพื่อนผมคนหนึ่งบอกว่า
โอ้พี่สาวผมนี่เลยครับพี่สาวผมเป็น
ฮะ
simple เลยคือไปอยู่หัวหินมา2
ฮะ
อาทิตย์
ครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยพอดีว่าเขาแจ้งว่าอีก2 วันเนี่ยพระรามสองน้ำท่วม
ครับ
วิ่งหนีกลับมาชลบุรีแทบไม่ทันต้องหนีกลับมาชลบุรีเลยต้องบอกว่าหนีออกมาแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมาตอนที่พัทยาเนี่ยคนเยอะมากแล้วเพราะว่าหลังจากที่ไปอยู่2
อืม
อาทิตย์เนี่ยมันข่าวเรื่องน้ำท่วมเยอะมากมาหาที่พัทยาก็ต้องไปอยู่เหมือนกับคล้ายๆกับโรงเรียนนะครับคือไปอยู่ที่ที่มันแบบมีตังก็หาที่อยู่ไม่ได้อะที่พัทยาผมเห็นภาพเลยว่าโอ้ที่นู่นเนี่ยมีปัญหามากถ้าพระรามสองมีปัญหา
ครับ อืม อ่า ใช่ใช่เพราะไอ้ตัวนี้ครับมันทำให้คนรู้สึกว่าเออชลบุรีใกล้นะพัทยาใกล้นะแล้วแถมที่สำคัญคือว่าถ้าซื้อไว้แล้วครับโอกาสให้เช่ามันก็สูงเพราะอะไรฮะเพราะว่าแถบนั้นโรงงานอุตสาหกรรมเยอะบางทีฝรั่งไปอยู่ญี่ปุ่นไปอยู่อะไรเงี้ยถ้าท่านมาอยู่เองท่านซื้อให้เช่ายังมีโอกาสถูกไหมครับเพราะว่ามันมีการทำงานอยู่แถวนั้นไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวอย่างเดียวมันยังมีกิจกรรมอื่นๆในเมืองเหล่านั้นด้วยนะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์ที่ผมสอบถามจากหลายๆท่านที่บอกว่าเอ๊ะควรจะทำอะไรยังไงดีเพราะว่าลูกศิษย์ผมเองคนหนึ่งก็เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์โครงการที่หนึ่งนะครับเล็กๆเขาก็บอกว่าโอ้โหชีวิตเขาก็ซีเรียสเหมือนกันแล้วก็กำลังมองหาว่าจะทำอะไรอยู่ด้วยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าแปลกนะฮะในเขตแถวๆนี้เนี่ยสังเกตไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่ไหนที่แบบปกติแล้วเนี่ยคนไม่ค่อยมองเท่าไหร่หรอกจะไปสร้างเป็นบ้านเอาไว้จะไปสร้างเป็นทาวน์โฮมเอาไว้ก็ตามแต่เนี่ยคนมักจะเมินครับแล้วก็ปกติแล้วรอบๆกรุงเทพเนี่ยพื้นที่เนี้ยจะขายได้ค่อนข้างราคาต่ำที่สุดแต่ที่ผ่านมานี่น้ำไม่ท่วมนะฮะ แต่ถึงน้ำไม่ท่วมมันก็ยังไม่ค่อยขยับครับสังเกตไหมครับว่าที่ไหน แถวแถวไหนฮะ แถวไหนนะครับ ฝั่งโซนใต้คือแถวแถว ทุ่งครุ แต่แถวประชาอุทิศทุ่งครุนั้นตอนนี้เริ่มเยอะนะฮะ แต่ถ้าถามว่าจริงๆแล้วถ้าถามผมว่าอะไรที่ไม่ค่อยขยับเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยคือแถวสมุทรปราการ ถ้ามองแถวแนวเส้นเทพารักษ์ที่ตัดใหม่ออกไปนะครับทางนู้นเนี่ยจริงๆแล้วมีโครงการพอสมควร แล้ว น้ำไม่ท่วม เนื่องจาก มีผู้มีอิทธิพลขวางหน้าเอาไว้ใหญ่มาก ชื่อว่าสุวรรณภูมิ พี่ชายผมก็อยู่แถวนั้นครับเขาบอกเมื่อก่อนท่วมทุกปีตั้งแต่มีสุวรรณภูมิไม่เคยท่วม นะครับแต่ดอนเมืองท่วมได้ ผม <laughs> เนอะน้องงูเห่าแห้งแต่ดอนท่วมนะครับผมก็เลยสงสัยว่าชีวิตมันเป็นอะไรกันในปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะมองว่ากระแสที่มันจะมาลดสิ่งที่คนเชื่อได้เนี่ยครับ ก็คือเรื่องของ การที่บอกว่าสิ่งที่มันผ่านมาเนี่ยเป็นภัยธรรมชาติ หรือเป็นเพราะระบบการจัดการ คือถ้าบอกเป็นภัยธรรมชาตินะฮะ คนจะเริ่มหวั่นวิตกเพราะกระแสข่าวเนี่ยมันแรงมากขึ้นเรื่อยๆว่าภัยธรรมชาติมันเข้ามาหาเข้ามาหาเข้ามาหานี่คือตัวปลุกตัวนึงที่ทำให้คนหรือว่าตัวคนซื้อเนี่ยรู้สึกว่าจะเอายังไงดี แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบการบริหารจัดการ คนจะเริ่มมองแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันบริหารจัดการได้ แล้ว ปีที่ผ่านมาท่วม ปีนี้รัฐบาลถ้าไม่อยากหน้าแตกมันต้อง ไม่ท่วม ก็อย่างที่อาจารย์ดร.โสภณบอกครับว่า มันไม่น่าจะท่วมติดกัน2ปี หรือถ้าท่วมก็ต้องน้อยมากบางมากหรือว่าเข้ามาไม่ถึงในเขตของแถวแถวนนทบุรีหรือว่ากรุงเทพ มันคงไม่น่าจะเหยียบมาถึงดอนเมืองแล้ว นะครับครับ
คือผมมองเหมือนกับตอนนี้คนไทยมองน้ำท่วมเนี่ยเหมือนบ่อนการพนัน ใช่ไหมจากรัชดาก็ไปเกิดแถวสายไหมคือเหมือนมันไม่ได้เกิดง่ายอย่างนั้นในมุมมองผมส่วนตัว
ครับครับ
อีกมุมหนึ่งที่ผมมองว่ามันน่าที่ผมขออนุญาตเสริมอาจารย์นิดนึงในเชิงของปี
ครับ
2555 เนี่ยผมมองว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีก็คือว่าทุกคนกำลังเล่นสงครามราคา ทันทีเลยอยู่ฟรี1ปีก่อน การอยู่ฟรี1ปีผมยังไม่รู้เลยจะแก้ปัญหาน้ำท่วมหรือเปล่าถ้าในฐานะผมคนมองโปรโมชั่นหรืออะไรอย่างนี้ผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวในเชิงของอสังหาริมทรัพย์ที่เราพยายามแก้ปัญหาในเชิงของการแก้ปัญหาด้วยการตัดสินใจแบบด้วยการใช้ war price เข้าไปสู้ ในการสู้ด้วยการลดราคาด้วยการแจกลดแลกแจกแถมโดยที่ไม่ได้มีโครงสร้างมิติของการแก้ว่า1 2 3สมมติถ้าเกิดน้ำท่วมจะเกิดอะไรขึ้นจะนี่เนี่ยนั่น อะไรอย่างนี้นะครับผมในมุมมองผมนะในฐานะที่ผมขออนุญาตเสริมว่าผมคิดว่าในปีนี้เนี่ยสงครามราคาจะสูงมากและถ้าบริษัทต่างๆยังเล่นวิธีนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่ามันจะกินกันเองในเชิงของปี 2555 นี้นะครับ
คืออย่างนี้ฮะในมุมมองของนักการตลาดทั่วไปผมเชื่อว่าหลายๆท่านเป็นผู้บริหารโครงการเป็นผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็คงจะเข้าใจแหละว่าในเรื่องของราคาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความอ่อนไหวพอสมควรนะฮะแต่ว่าอยากจะเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับว่า ไอ้การลดราคาเพื่อปิดโครงการให้ได้เนี่ยนะฮะ